ที่ลูกๆของเรานะคะ ได้จัดโชว์สุดพิเศษมาเซอร์ไพรส์มาม่าด้วยนะคะ เป็นโชว์จากนักร้องดังที่เรา import มาจากอเมริกาค่ะมาม่า บิยองเซ่
เดี๋ยวนะ นี่เราจ้างบิยองเซ่มาได้จริงๆเหรอ
โอ้โหมาม่าขาก็เครือข่ายของเราทำเงินได้มหาศาลขนาดนี้ มาม่าจะจ้างทั้งค่าย วาย จี ยังได้เลยนะคะ ทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบิยองเซ่
นี่ บิยองเซ่ร้องเพลงไทยได้ด้วยเหรอ
เอ่อไม่ใช่นะคะ หนูจ้างบิยองเซ่มาจริงๆนะคะมาม่าไม่ใช่วงล็อกป่ายางอะไรนี่นะคะ
เฮ้ย
ทำไมเตงต้องแย่งซีนเขาอีกแล้วอ่ะทำไมเตงไม่ปล่อยเขาร้องให้จบเพลงอ่ะ
คือสมัยได้ซีนร้องเพลงแล้วอ่ะ เขาขอเล่นกีตาร์โชว์มากไม่ได้เหรอ
แต่มันควรจะเป็น moment ของเขาไหมอ่ะเมื่อไหร่สปอตไลท์จะมาอยู่ที่เขาอ่ะต้องให้เขาเปิดหน้าผากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดเลย เขาขอโทษ เขาลืมตัวไปอ่ะว่าความรักอ่ะมันต้องมีผ่อนหนักผ่อนเบา เราสองคนอ่ะ ต้องสนับสนุนความฝันซึ่งกันและกันเขาจะไม่แย่งแสงสมายอีกแล้ว วันหนึ่งอะนะ สมายอะ จะต้องได้ขึ้นเวทีโลกและขึ้นไปพูดคำว่าขอบคุณค่ะ ให้ได้เลย
นิโคลัส You are my rock star
นี่หยุดพลอดรักกันเดี๋ยวนี้ตกลงแกสองคนเป็นใครมาทำอะไรในงานฉัน
ก็ มีคนติดต่อฉันให้มาแสดงที่นี่ไง
Yeah. Yeah.
ไม่ใช่นะยะฉันจ้างบิยองเซ่ไม่ใช่วงล็อกป่ายางนี่นะคะ
เป็นบิยอนเซ่ก็ได้นะ
ใช่
เต้นได้จ้ะเน็กอยู่เป็น เจ ซี นะ
Yo, what's up?
ตื่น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 วันพุธมูดุดรีปี
แผนดึงดูดความสนใจของคุณก็ work เหมือนกันนะ
ตื่นไอเพลงยิปซีมูด